เอาเลยครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า Dead by Daylight Serve Net Eat ครับผมตบมือฮะ เอฟเฟกต์เดิมนะครับไม่เคยเปลี่ยนแปลง โอเคครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครนะครับแล้วก็รีวิว perk แล้วก็ เทคนิค ในการเล่นเซอร์เล็กๆน้อยๆของผม แล้วกันนะครับ โอเคครับผมแล้วก็อยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า เอส วิสคอนตินะครับเป็นคนอีสานวะดิตินะ <laughs> อะไรอ่ะก็คือตัวละครนี้นะครับ perk ค่อนข้างที่จะดี นะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีคนเล่นกันเลยนะครับ เพราะอะไรนะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เห็นคนเล่นแบบน้อยมากๆนะโอเคมาดูกันครับทุกคนมา ก็คือ perk เนี่ย perk ของตัวละครเนี้ยมันไม่จำเป็นที่จะต้อง เอาใหม่มันไม่จำเป็นที่จะต้องรีบเก็บต้นเกมเข้าใจใช่ไหม น่าจะเข้าใจอยู่นะครับก็คือ ไปเก็บพวกตายยากแทงหลังบอลโล่ อะไรอย่างนี้ก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบเก็บตัวนี้นะครับก็เลยไม่ค่อยเห็นคนเล่นด้วยนะครับเป็นปัจจัยหนึ่งเนาะ แต่ส่วนใหญ่เซิร์ฟนอกผมเห็นฝรั่งเขาหยิบมาใช้กันเยอะนะครับโอเคโอเค พูด double ทำไมก่อน เนี่ยใจเย็นๆนะครับมาถึงผมเนี่ยโอเคครับ มาครับเราเข้ามาในช่วงอธิบาย perk ของเรากัน นะครับซ้ายสุดเหมือนเดิมก็คือ ปลดล็อกได้ที่เวล 20 นะครับชอบลืมบอกว่าปลดได้ที่เวลเท่าไหร่นะครับปลดได้ที่เวล 20 เนาะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับก็คือ เพิ่มศักยภาพความสามารถในการอ่านออร่าของคุณและทีม นะครับเพิ่มระยะ การอ่านออร่า 8 เมตร และก็ผู้รอดชีวิตอาจได้รับผลกระทบจากเอฟเฟกต์ สถานะนี้ ทีละคนเท่านั้นทีละครั้งนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อะไร นะครับน่าจะ ผมไม่มั่นใจ เดี๋ยวเราไปดูในเกมนะครับทุกคน โอเคครับมาดูที่ perk ขวาสุดเนาะ นี่แหละ คือ perk ที่ผมมองว่าค่อนข้างดีที่สุดในตัวนี้นะครับ S มัดอาคีเฮ้ย S คนอีสานเฮ้ย S คอนติเฮ้ยถูกแล้วนะครับอะไรเนี่ย โอ้ยเนาะ โอเคนะครับ perk นี้ทำงานยังไงก็คือเมื่อเก็บไอเทมจากหีบนะครับมีโอกาส 100% เลยนะครับที่อุปกรณ์เสริม ระดับหายากหรือต่ำกว่านั้นจะอยู่ข้างใน นะครับก็คืออยู่ข้างในไอเทมนั้นเลยนะครับอุปกรณ์เสริมเนาะเดี๋ยวขึ้นภาพไปดูนะครับ เห็นไหม ก็คือจะมีอุปกรณ์เสริมแถมมาด้วยนะครับ มีโอกาสเปอร์เซ็นต์ที่จะพบอุปกรณ์ระดับเสริม แล้วอุปกรณ์เสริมระดับ ไม่ธรรมดาหรือต่ำกว่านั้นนะครับเมื่อหลบหนีเก็บอุปกรณ์เสริมทั้งหมด ของไอเทมคุณไว้นะครับ ไม่แน่ใจว่า มันเก็บ item ด้วยไหม นะครับไม่แน่ใจไม่แน่ใจ แต่ น่าจะเก็บอุปกรณ์เสริมทั้งหมดด้วยนะครับเหมือน ยังไงดีอะมันเหมือนอันเนี้ยนะครับของฆาตกรปะ อันไหนอะอันนี้ปะ เนี่ยเหมือน perk นี้นะครับไม่ใช่เหมือน add-on นี้เนาะ ก็คือการเผาเครื่องเส้นนี้จะปกป้อง การสูญเสีย item และอุปกรณ์เสริมนะครับคล้ายๆกันนะการทำงานจะคล้ายๆ perk มือ นะครับอันนี้คล้ายๆ perk มือ perk นี้อ้าวนี่มันที่ดินนี่ครับ perk มือ perk นี้นะ ทำงานคล้ายๆกันแต่ว่าเพียงแค่เป็น perk นี่ครับแล้วก็ ถือว่าดีกว่า add-on นั้นแน่ๆนะครับโอเค มาดู perk สุดท้ายนะครับก็คือ perk นี้เนาะ ทุกอย่างจะดีขึ้นในท้ายที่สุดรู้สึกได้เลยนะครับความมั่นใจของคุณ เฮ้ยความมั่นใจของคุณทำให้ความหวังของคนรอบข้างมีกำลังใจ มีกำลังมากขึ้นนะครับ ผู้รอดชีวิตที่เหลือทั้งหมดจะได้รับโบนัสโชคดี 1% สำหรับผู้รอดชีวิตคนอื่นที่ยังไม่ตายแต่ละคน เนี่ยปลดล็อกได้ที่ S วิคอนติ เลเวล 30 นะครับ ก็คือ perk นี้ค่อนข้างที่จะ ไปทางไม่ดีนะเป็น perk ที่ไม่ดีเลยนะครับ หรือว่ามันดีก็ไม่รู้นะครับผมไม่แน่ใจสำหรับผมคิดว่ามันไม่ดี นะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะแล้วเรามาดู perk ที่ผมจะเอาไปกัน นะครับก็ perk Balance Landing เลยก็3 perk เลยนะครับของ S วิสคอนติ นะครับ แล้วก็นี่แล้วก็เหรียญนะครับเพิ่มหีบนะ เหรียญนี้คือเพิ่มหีบ2ใบนะครับจากเดิมมี2ใบใช่ไหม ก็เพิ่มเป็น4หีบนะครับผมแล้วก็เรา item เนี่ยไม่ต้องเอาไปนะครับไปเก็บในนู้นเอาก็ได้นะครับ โอเคประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับผมไปกันฮะ โอเคครับผมอยู่กับด่านโรงสัตว์เน่าเหม็นนะครับแล้วก็อยู่กับลุงเอสมัดอาคี ใช่เหรอ <laughs> ไม่น่าใช่นะไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ลุงเอสมัดอาคีโอเคมาครับ เราเกิดบ้านเล็กใช่ไหมโอเคบ้านเล็กอยู่ซ้ายล่างนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าอาจารย์คิมผม ให้บ้านเล็กอยู่ขวาหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่ชัวร์เนาะ มาถึงก็เอาเลยเหรอน้องลินลี่ลินลี่จวงอะ เอาไปปั่นนะเพื่อนดีกว่า มีอยู่ perk เดียวก็ไม่อยากจะไปจุกนะครับเฮ้ยเปิดก่อนเลยแล้วกันนะ ใครจะจุกก็จุกกูเปิดหีบนะครับ ฉันมาเพื่อเปิดหีบ <laughs> ได้อะไรในกล่องพยาบาลนะครับอุ้ยกล่องเหลืองซะด้วย เพื่อนไปล้มตรงไปล้มอะไรวะไปล้มตรงบ้านเล็กนะครับ จริงๆผมอยากแนะนำว่าถ้าฉีกได้นะครับให้ฉีกออกจากบ้านเล็กเลยนะครับเพราะว่าเพื่อนจะช่วยคุณยากนะถ้าคุณไปโดนแขวนใต้ดินนะครับ โอ้เพื่อนดิ้นเลยนะฆาตกรไม่ได้เฝ้านะครับถ้าไม่ได้เฝ้าก็ช่วยได้อยู่เนาะ มันจะตียัดมา ถ้าตีโดนแล้วก็อย่าเพิ่งพับไม้นะครับ เอาไว้ ถ้าคุณมั่นใจว่าตีโดนแน่ๆอย่าเพิ่งพับไม้นะ ไว้ให้คนอื่นเล่นนะครับ ใช่ใช่ พับไปก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีนะครับ ได้แค่1,000แต้มนะครับ ไม่ได้จะเป็นขนาดนั้นนะครับ สวย ฆาตกรซ้ำปะเนี่ย คือจริงๆห้องวีมันเล่นยากนะครับ ฉีกได้ฉีกออกมาเลยนะครับ อย่าไปล้มห้องวี สวยไอ้ชาย ห้องวี2คน ไม่ไหวนะ ถ้าอย่างงี้ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ได้ มันยากนะ ไม่ช่วยห้องวี ถ้าไปช่วยห้องวีต้องมีบอลโล่เลยนะครับ ไม่งั้นช่วยยากจริงๆ แล้วฆาตกรมันโซนด้วยนะครับ ผมไม่มีบอลโล่ไง ช่วยอะไร ต้องรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองนะ ไอ้ชาย เออนะ เออติดจากไอ้ชายจากใครวะเนี่ย สองคน เล่นยากครับ เล่นยาก เล่นยาก เห็นกูได้ไงวะเนี่ย เห็นเฉย วิธีจุกลินนะครับ พยายามสังเกตขีดเห็นไหม ขีดด้านบนน่ะนะครับ เวลาเฟดนะ ขีดด้านบนมันจะขึ้นนะครับ อะไรเงี้ย หลอกเฟดนะ ฉีกเลยกัน ไม่รู้ทันไหม ผมเอา balance landing มานะครับ ทัน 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 อุ้ย ไม่ทัน ไอ้ชาย balance landing ผมไม่พุ่งเหรอ เมื่อกี้ balance landing ก็ออกมาแล้วนะ ผมไม้แม่เทพไปไวหน่อยวะ เสียดาย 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 แอบเสียดายไม้แม่เทพได้ <laughs> ไปเร็วมาก แต่ก็อยากจะ save นะครับ อยากให้เพื่อนได้แบบไป regroup กันนะครับ ไปปั่นไปอะไรเงี้ยนะครับ แต่กูก็ฉีกมาหาเพื่อนอยู่ดี ผมก็ไม่เข้าใจ ว่าทำเพื่ออะไรนะครับ ทำไมเขาไม่อุ้มล่ะ ทำไมเขาไม่อุ้มล่ะ อุ้มหน่อยสิครับ อุ้ม เฮ้ย ไม่อุ้มนะ เกินไปนะวันนี้ โอ้โห ล้ม เล่นยากครับ เพราะว่าเสียคนไปแล้ว1คน ปัดตรงนี้กูไม่รอดแน่กูไปที่อื่นดีกว่า ตามปะ ไม่ตามนะผมนึกว่าเขาตาม ผมนึกว่าเขาตามไงเพราะว่า ขีดแดงๆมันขึ้นครับ น่าจะเกมเร็วนะ อ้าวโสด หมดขึ้นเขียนนะชิบหาย พับ <laughs> พับทำไมมันไม่ได้ตาม ไอ้เหี้ยแล้วกูพับทำไมเปลืองไม้แหละ อุ้ยอุ้ยเอา โอ้ย อยู่ก็อยู่ว่าโหนี่ ไม่ได้ยินเสียงอะผมเปิดเสียงเบามากนะ นี่เผื่อไม่เชื่อนะครับ 5% ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่นี่อุตส่าห์แบบเร่งเกือบเต็มแล้วนะ แล้วเมื่อกี้มดมันขึ้นเขียดนะคุณ ไอเวียนโทษมดแล้วนะหนึ่ง ไม่มี perk จูอะไรเลย perk จูก็ไม่ได้ใช้ใช้ไปทีเดียวก็ใช้ไม่ได้ด้วยนะครับ เสียดายว่ะมันเสียดายไม้ที่ไหนแล้วรีบใช้ไป นะครับ ถ้าอยากดูจุกตึงๆนะครับไปดูที่ช่องคุณคิมได้นะครับขึ้นรูป หรืออยากจะดูฆาตกรแบบตึงๆช่องอาซากิครับผมนี่ฮะ แฟรนไชส์แฟรนไชส์ ทำงานร่วมกันนะไม่เชิงว่าร่วมกันหรอกครับ เขาเรียกว่าแบบ เผื่อแผ่นะครับไม่ใช่สิเขาเรียกว่าช่วยโปรโมทเพื่อนนะครับเพื่อนร่วมงานเพื่อนพี่สนิทพี่แล้วก็เพื่อนที่สนิทอะไรอย่างนั้นนะช่วยกันโปรโมทเนาะ นั่นแหละประมาณนั้นนะครับไม่เป็นไรหรอกเนาะ พูดอะไรอะ่ะก็คืออยากจะโปรโมทให้เฉยๆไม่มีอะไร นะครับพูดไปเรื่อยแหละเอากลับมาเหรอ ไม่ทันนะเปิดแค่หีบเดียวเองไม่นะ หิวข้าวจังเลย ขอเปิดหีบก่อนได้ไหมล่ะ ช่วยไหม ไม่ช่วยก็ไปเปิดหีบแบบเจอกัน โอ้ จะเปิดหีบซะหน่อยเพื่อน ขออะไรเพื่อนนะ กูก็เปิดหีบเลยละกันนะครับ ก็คือ perk บนนะ perk บนสุดนะไอ้รูปมืออยู่ใต้ไพ่เอ้ยไพ่อยู่ใต้มือนะครับ <laughs> perk นั่นแหละนะครับจะทำให้คุณแบบของดีขึ้นเนาะ จริงๆมันมีตัวหนึ่งนะครับ perk กับเปิดหีบแบบได้เรื่อยๆเลยนะครับน่าจะ combo กับ perk นี้ได้นะครับแต่ว่าตัวนั้นยังไม่เข้าเนาะหัวฟูๆหน่อยนะครับ ก็จำชื่อไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรนะครับ เปิดหีบก็พอเนาะชีวิต มาปะไม่มา มา โอ้ย เกินปุยมุย ซ้ำศพคุณด้วยเอเวน ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ perk ก็ จริงๆ perk ตัวนี้เนี่ยดีอยู่ perk เดียวก็คือ perk บนสุดนะครับไอ้มือใต้ไพ่นั่นแหะดีสุดแล้วนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับจบเกม ก็ถือว่าฆาตกรก็ตึงอยู่นะครับ ไม่ได้ตึงขนาดนั้นนะครับแค่เพื่อนแบบไปล้มสอง เพื่อนอะไปล้มสองบ้านเล็กด้วย แล้วมันช่วยยากนะครับมันก็เลยแบบ เสียเวลาตรงนั้นด้วยนะครับก็เลยไม่ได้ปั่นเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร 9,000 10,000 แรง8กำลัง7ฆาตกรแรง3นะครับก็ กี่นาทีแล้วล่ะ11 นาที นะครับ ก็ ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับทุกคนคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับเพราะว่าหิว แล้วก็ต้องไปอัดคลิปต่อด้วยนะครับก็เลย ทำเวลานิดนึงนะครับก็โอเคครับ ก็ถ้าพูดไม่รู้เรื่องก็ขอโทษด้วยนะครับผมเนาะ พูดไม่รู้เรื่องขอโทษนะครับแล้วก็ พูดเร็วเกินไปขออภัยนะครับ โอเคจบกันเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมซีเกนครับผม เจอปืนฮะ พี่เอ๋ยพี่เอกแล้วว่ะ ทำไมต้องพูดตามพี่เอกด้วยวะ กราบงามๆนะครับ FC ร้อนในนะผมก็คือหนึ่งในนั้นที่เป็น FC ร้อนใน นะครับ <laughs> มันโอ เคคลิปหน้าแก้ตัวนะครับเอาใหม่เอาใหม่เอาขอเอาใหม่นะ3 2 1โอเคคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แหละนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับบ๊ายบายครับผมนะก็ได้ดีกว่า บ๊ายบายครับ